กสวดคทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปอยู่เกม Oh my gosh ไป เริ่มกันเลย วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Spring Trap หรือ The Animatronic กันนะฮะ คือผมเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่นาน กลับมาล่าสุดก็ตัวนี้เข้าอ่ะเออแล้วก็หยุดเล่นไปสักพักหนึ่งเพราะว่าเกมกาก รอเล่น ได้ยินข่าวว่ามี เนี่ย ตัวใหม่เข้า ว้าว ยังไม่ได้ซื้อเลย
คะ
ฮะ โอเค ส่วน perk นะผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับไปถึงไหนแล้ว ปรับยังไงบ้าง แต่ปกติผมเล่น perk ประมาณเนี้ย แม่งก็ใส่ perk นี้เข้าไปด้วย ไอ้เนี่ย
You will fear me!
บางทีผมก็ใส่ perk นี้ด้วยนะ ก็จะลองดูแล้วกัน แต่ว่ามันใส่ไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน เล่นแก้เซ็งครับ มา รอห้องแป๊บ มา เขาปิดชื่อกันหมดเลยวะ นี่อะไรวะเนี่ย มาดิครับ เดี๋ยวเจอพี่บ่าวสปริงแทร็ปของเรา <laughs> ผมค่อนข้างชอบโมเดลมันนะ มันแบบออกแบบมาสวยด้วยแหละ สวยมาก ดู เนี่ย ยกเว้น skin เดียว ไม่พูดดีกว่า กดสิครับคุณเจค กดสิ ผมพร้อมแล้วเนี่ย พร้อมแล้ว โอ้ อันนี้ของใหม่ บัฟแต้มแน่เลย ผมเอาอันนี้ไปนะ เพราะว่าหาค่อนข้างยากเลยทีเดียว มาแล้วจ้า <laughs>
It is not your flesh that sustains me. It is your fear.
นี่ perk ของเนเมซิสปะ ถ้าผมจำไม่ผิด ฮัลโหล สวัสดีจ้า หลอกไฟ โอ้ย โดนไปก่อนหนึ่งที รอด้วย กูวิ่งช้า อืม แล้วโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งทีไง เอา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 กระตุกกระตุก กระตุก Where are you หลอกไฟไปหนึ่งสเต็ป เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ช้าตีโอ้ย ตายยาก ดอท คอม ตายยากเหรอ ไปไหนแล้วจ๊ะ โอ้ย ไม่โดนวะ โอ้โห พี่ซ่อมไฟไวเกินนะพี่ ไม่ปาณีกันเลย เขาไม่ปาณีผมเลยวะ
You belong here.
เฮ้ย คุณซ่อมตรงนี้จนเสร็จเลยเหรอ อยู่แถวนี้แหละถ้างั้น ถ้างั้นมันก็อยู่แถวนี้ครับ เฮ้ย เอาขึ้นไม่ได้ โอ้โห ไม่โดนวะ โอ้ย ไม่โดนว่ะ เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด ตีสดงดเซ็น ขอแม่นๆ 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 ก็มาที <laughs> โดนได้ไงวะ แม่นๆเลยครับจังหวะนี้ ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น ใจเย็น
You will see.
อืม ผมไม่รู้วิธีการเล่นเท่าไหร่นะ ถึงผมจะเล่นบ่อยก็เถอะแต่ผมแบบไม่มีเทคนิคหาเหวอะไรทั้งนั้น นึกจะเล่นอะไรก็เล่นไป เอ้ย สวัสดีเพื่อน ขอกระทืบเครื่องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ ทำ ทำท่าเป็นไม่เห็นครับ ทำท่าว่าไม่เห็นครับ เนียนไหมไม่รู้ โอ้โหเชีย โดนครับ ดึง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  มันเราได้รับบัฟความเร็วด้วยนะ กำติดจรวดเรารู้จักเปล่าเนาะ เฮ้ย รอด้วย รอด้วย รอข้าด้วย รอข้าด้วย เขาซ่อมไฟไวมากเลย สงสัยเขาจะรีบกันนะ สวัสดี เฮ้ย เอ้ากูกูหลอน สวัสดีจ้า ข้ามาแล้ว อุ๊ยชุบอืม วนเชีย มาเชีย ไม่โดนครับ โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว บอมครับ ผมไม่มีเทคโนเทคนิคอะไรทั้งนั้น เล่นอะไรเล่นไปครับ มาครับ เฮ้ยมีเสียงคนเปิดประตู ผมโดนบูลลี่ผมโดนบูลลี่เออ หนีไปหมดแล้ว เออเกมแรก มาต่อกันกับเกมที่สอง โอ้โหพร้อมกันไวมาก แป๊บนะขอแก้ perk ก่อน อืม เพิ่มระยะตีไหมไม่เอา
I am here.
อืม ไล่ไหมเล่นไล่ดีกว่าไป ผมลืมไปนะว่าไอ้ประตูนิรภัย มันวาร์ปได้นะทุกคน ผมก็เพิ่งจำได้ว่ามันวาร์ปได้ น่าจะเกิดแถวๆข้างบนปะ อ้าวกดผิด เอ่อกด control ครับ ลืม สวัสดีครับ หนีอย่างนี้เลยเหรอ คุณคุณคุณหนีอย่างนี้เลยเหรอครับ เมื่อกี้เครื่องปั่นไฟระเบิดปะ โอ้ย เวรกรรม ตัวนี้มี ตัวนี้มีลูกเองแน่เลย เพราะฉะนั้น มานี่ เล็งยากว่ะ แถวนี้มีไหมเอ่ย โอ้แถวนี้มี โอ้ย กระทืบเครื่องแก้เขิน เห็นนะ เห็นนะ โอ้โหกูบาอะไรของกูเนี่ย อืมหนึ่งจึก หนึ่งจึกไปก่อน ดักไปเลยหนึ่งที่ ขอบคุณหลายๆ ขึ้นสู่ยอดเสาไปเลย อุ๊ย ตรงนี้ปะ โอ้ป่าดักซะหน่อย เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ มานี่ เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าซ่อมหรือเปล่า <laughs> Where are Where are you อ๋อ เจอละ กระทืบเครื่องแป๊บ แน่นเหรอ อุ้ย สเต็ป หนึ่งเชือกไปก่อน เอ้าทะลุไม่ได้ ช่วยอย่างนี้เลยเหรอ ซ่อมไม่สนใจกูเลยเหรอเพื่อน เอ้า มึงล้มไหนวะ เอ้า เชี่ย ผีหลอก ผีหลอกครับ รอครับผมไม่ได้จะไปนะ อุ้ย ทำไมไม่ไปวะ ช่วยละ เอ้ย เอางี้เหรอเพื่อน ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น มันผมได้ยินเสียงร้อง ใช่ไหม อืม ไอเชียนี่โดนสองรอบละ ทำไมเพื่อนมันมันอยากเข้าอะไรขนาดนั้น ขึ้นสู่ยอดเสาไป ว้าบีครับ เจอแล้ว เห็นอีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้อ๋อไปนู่นละ เห็นนั่นน่ะ เอาวิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง มานี่มา ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ช่วยกันไปมาก ครับรู้แล้วพี่ เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย ขอให้โชคดี อ้าว เจอนะ ช่วยเหรอ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ขอเงียบแป๊บ ฟังเสียง อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนเอ่ย แถวนี้แหละ อ๋อ ลืมไปตัวนี้มันลุกเองได้ แต่ก็ไม่อยากส่งเขาขึ้นยอดเสานะ ปล่อยเขาลุกไปเลยแล้วกัน อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้วครับ ขอบคุณที่รับเบิก <laughs> อยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้ ฉันรู้ว่าเธอลุกได้ โอ้โห นิดเดียว
Don't move.
ขึ้นสู่ยอดเสาไป โชคดี
Insolent whelp.
ขึ้นสู่ยอดเสา อีกคนหนึ่งล้มอยู่ไหนจ๊ะ ลืมแล้วนะ ชิบหายละ เฮ้ย เสียงท่อ เสียงท่อก็ปิดไปดิ เสียงเขาอยู่แถวเนี้ย ไม่ใช่ สวัสดี
No one will save you.
โจ๊ก